ท่านอนุรักษ์ บุญศล
ท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันนางอนุรักษ์บุญสน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดสกลนคร พรรคเพื่อไทย วันนี้ต้องแสดงความห่วงใยต่อเมืองหลวงของไทย ก็คือกรุงเทพมหานคร และสะท้อนปัญหาที่บ้านด้วยนะคะ แม่น้ำสงคราม แต่ตอนแรกนั้นก็คือเรื่องของกรุงเทพมหานครค่ะท่านประธานคะ ด้วยความห่วงใยจริงๆค่ะ ต้องบอกว่าเรื่องของ การกัด เซาะชายฝั่งนี่เป็นเรื่องที่ไม่เล็ก เป็นเรื่องที่ใหญ่มากเลยทีเดียว และปัญหาจะมีตามมาอีกมากมาย เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงของโลกด้วย โลกจะร้อนขึ้น ร้อนขึ้น ก็จะมีปัญหามากขึ้นมากขึ้น ค่ะท่านประธานคะ บ๊อบวาร์ด ผู้อำนวยการด้านนโยบายสถาบันวิจัยด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และสภาพแวดล้อม แกรนแฮม แห่งนิวยอร์ก กล่าวว่า เมืองชายฝั่งที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว เช่นกรุงเทพมหานคร ไม่เพียงเสี่ยงต่อภาวะระดับน้ำทะเลสูงขึ้น เท่านั้น หากแต่ยังเสี่ยงต่อพายุต่างๆในเขตร้อน บ๊อบวาร์ดแสดงความเป็นห่วงต่อคนจนที่อาศัยอยู่อย่างแออัด ใน เขตใกล้ๆริมฝั่งทะเลด้วย ซึ่งจะมีความอ่อนไหวต่อธรรมชาติเป็นพิเศษ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ไม่กี่ปีมานี้ค่ะ ท่านประธานคะ โอ อี ซี ดี หรือองค์กรเพื่อความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการพัฒนา ได้เปิดเผยรายชื่อ ยี่สิบ เมืองที่มีความเสี่ยง ต่อการเกิดน้ำท่วมชายฝั่งที่สุด เมื่อถึงปี พศ สองพันหกร้อยสิบสาม แปด อันดับแรกสุดเป็นเมืองในเอเชียทั้งหมด กรุงเทพ อยู่ในอันดับเจ็ดของโลก ที่อีก สิบห้า ปีข้างหน้าน้ำจะท่วมอย่างรุนแรง ดิฉันเป็นห่วงนะคะ บางคนบอกว่าอีกตั้ง ห้าสิบแปด ปีนี่เราไม่ตายไปแล้วหรือ ท่านประธานคะ ถ้าคนอายุยืนหน่อยเหมือนท่านประธานนี่อาจจะอยู่เห็นนะคะ แต่ถ้าคนที่อายุไม่ยืนอาจจะอยู่ไม่เห็น แต่ถ้าไปเทียบกับ ประเทศเนเธอร์แลนด์ ซึ่งเขาสร้างเขื่อนไว้เพื่อรองรับสิ่งเหล่านี้ ให้ชนรุ่นหลังเขาได้ปลอดภัยจากภัยธรรมชาติที่เราจะต้องเอาชนะให้ได้ เพื่อความอยู่รอดของพี่น้องประชาชน ริมฝั่งทะเล ริมตลิ่งแม่น้ำเนี่ยนะคะ เขาบอกว่าเขาสร้างเขื่อนจะมีอายุอยู่อีกหมื่นปี เห็นไหมคะ ประเทศไทยก็น่าจะเอาเยี่ยงอย่าง เราทำไว้เพื่อ ชนรุ่นหลังจะได้บอกว่าเรามีคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายที่น่ารักที่สุดในโลกที่รักเขาโดยสายเลือดของความเป็นคนไทยค่ะผู้เชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมชายฝั่ง อธิบายว่าหลายปัจจัยด้วยกันที่ทำให้มหานครเหล่านี้เปราะบางต่อภาวะน้ำท่วมชายฝั่ง ไม่ต้องถ้าน้ำท่วมชายฝั่งไม่ต้องพูดถึงเรื่องตลิ่งพังนะคะพังแน่นอนปัจจัยแรกก็คือ ระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้น ระดับน้ำทะเลจะเพิ่มสูงขึ้นในปี สองพันหกร้อยสิบสาม อีกห้าสิบแปดปีนี่แหละค่ะขึ้นอีกห้าสิบเซนติเมตร ห้าสิบเซนติเมตรก็คือครึ่งเมตร เป็นผลจากภาวะโลกร้อนปัจจัยต่อมาก็คือผลกระทบจากพายุไซโคลนทำให้เกิดคลื่นพายุซัดฝั่งชายฝั่งและเกิดฝนตกหนักผลกระทบจากพายุรุนแรงยิ่งขึ้น เมื่อเมืองไปทำลายปราการป้องกันภัยตามธรรมชาติ นะคะ และผู้คนได้รับอนุญาตให้ไปตั้งถิ่นฐานในพื้นที่ที่เสี่ยงภัยพิบัติเนี่ยแหละค่ะท่านประธานค่ะดังนั้นเนี่ย นายกทักษิณคิดเพื่อไทยทำในการถมทะเลเป็นมรดกตกทอดสู่รุ่นหลานแบบประเทศเนเธอร์แลนด์แล้วล่ะค่ะนะคะอันนั้นเขาสร้างไว้สร้างเสร็จแล้วจะอยู่อีกเป็นหมื่นหมื่นปีอย่าต่อต้านเลยค่ะเพื่อชนรุ่นหลังนะคะ ประธานมูลนิธิร็อกกี้เฟลเลอร์ในเอเชียชื่อแอชวินดายานกล่าวว่าการรับรู้ถึงความเสี่ยงและการจัดการที่ดีเป็นคำตอบสำหรับปัญหานี้ประธานมูลมูลนิธิร็อกกี้เฟลเลอร์ในเอเชียแนะนำว่าเมืองต่างๆควรจะมีการวางผังเมืองและการจัดแผนการใช้ที่ดินการที่ดูแลชายฝั่งไอ้เรื่องของการกัดเซาะนี่ให้เป็นผลดีที่สุดต่อประเทศของเราต้องบอกว่าต่อประเทศของเรา เอาฝั่งทางของรัฐบาลก็รักประเทศเช่นเดียวกับคนอื่นๆในประเทศนี้นะคะไม่มีต้องบอกว่าไม่มีมาตราใดที่บอกว่าคนของ ฝั่งรัฐบาลจะไม่รักประเทศไทยถามสิว่าคุณรักกว่าเรามากด้วยมาตราใด เอามาวัดกันได้ทีนี้เนี่ยเพื่อป้องกันการขยายเมืองนะคะที่ทำทุกอย่างนี่ก็คือการขยายเมืองที่ออกไปริมตลิ่งมากเท่าไหร่ก็ยิ่งยิ่งจะทำให้เกิดผลกระทบมากขึ้นเท่านั้นยิ่งผังเมืองไม่รอบคอบยิ่งสเปะสปะค่ะท่านประธานคะการรักษาพื้นที่น้ำท่วมถึง รวมทั้งถึงการปลูกป่าชายเลนเพื่อเป็นกำแพงป้องกันคลื่นพายุซัดฝั่งตามธรรมชาติโดยที่สมเด็จพระเทพที่พาปลูกป่าชายเลนอยู่ในขณะนี้นั้นมองไปถึงอนาคตอีกเป็นร้อยร้อยปีที่ทำกันอยู่เพื่อชนรุ่นหลังทั้งนั้นประเทศเนเธอร์แลนด์เป็นประเทศที่เอาชนะธรรมชาติด้วยวิธีการสร้างเขื่อนเขื่อนของเขาเนี่ยจะอยู่ได้เป็นหมื่นหมื่นปีสมควรที่จะเอาเยี่ยงอย่างค่ะเราจะต้องเอาชนะธรรมชาติให้ได้เพื่อที่จะรักษาไว้ซึ่งแผ่นดินที่สูญเสียไปกับธรรมชาติที่ร้ายแรง ประตูระบายน้ำด้วยค่ะท่านประธานคะกำแพงกั้นน้ำคันดินกั้นน้ำ ทีนี้กำแพงกั้นคลื่นในทะเล ดิฉันไป ศึกษาดูงานที่มันดีฟ ท่านประธานคะคลื่นไม่กระทบฝั่ง คลื่นไม่กระทบฝั่งนะคะเขาจะมีกำแพงกั้นน้ำในทะเล เอาปะการังที่แข็งแข็งก้อนหินใหญ่ๆกั้นไว้ค่ะนั่นก็คือแล้วก็คลื่นนี่จะเป็นละลอกคลื่นเล็กๆเล็กๆกระทบกับ ทรายขาวๆเรียกว่าคลื่นไม่กระทบฝั่งนะคะสมควรที่ประเทศไทยจะนำมาใช้ด้วยเขาเป็นประเทศที่มีพลเมืองสามแสนคนเองค่ะทีนี้นั้น ที่ดิฉันจะแวะบ้านสักหน่อยค่ะท่านประธานคะดิฉันขออีกหนึ่งนาทีนะคะแวะไปที่แม่น้ำสงครามการกัดเซาะชายริมตลิ่งของแม่น้ำสงคราม สี่ร้อยยี่สิบ กิโลเมตรเนี่ยนะคะตลิ่งพังเป็นจำนวนมากเนี่ยต้องการได้รับการดูแลเยียวยาเช่นเดียวกับเมืองใหญ่ๆบ้านดิฉันไม่มีทะเลค่ะไม่เคยเห็นคลื่นกระทบฝั่งไม่ได้ยินเสียงคลื่นซัดซ่าแต่ต้องการไม่อยากเสียดินแดนด้วยธรรมชาติที่เลวร้ายแม่น้ำสงครามว่าอย่างนี้ค่ะท่านประธานคะแม่น้ำสงครามของบ้านดิฉันสี่จังหวัดสกลนครอุดรธานีบึงกาฬและนครพนมสี่ร้อยยี่สิบกิโลนะคะ แม่น้ำสงครามเป็นแม่น้ำสายน้อยๆคอยความหวังเป็นพลังสี่จังหวัดวัดวาพอได้ อยากให้รัฐบาลมองเห็น มองเห็นอย่างเข็นใจตลิ่งพังคือความไม่สบายใจของชาวนาเลือกสวนไรนาอีกชายขาบ้าน ผิดดิน ผลดินตะงานริมตลิ่งอิงวาสนาอยากอิงแอบศักดิ์ศรีของสภาน้ำสงครามคงสง่าอาศัยงบประมาณขอบพระคุณค่ะ
ท่านนริศรา